พอแปลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่คืนเนาะ เขากับหัวทรงผมลุเขาก็เลยนั่งเติงนอนเติงที่อีไว้เนาะ <laughs> พอปากก็ว่าเตรียมตัวพร้อมปุ๊บให้ฟังหนึ่งผ้าป่ามากระถินมาแต่ เติงเสาไฟฟ้าก็ได้อ่ะ <laughs> พอปากก็แบบเขาแต่งหน้าแต่งตางามเรียบร้อยปากก็ว่ามีคนไปบอกว่านี่อ๋อ นี่เขาจะให้ ไปฟอดนะเขายกเลิกไปละอีแน่ คนนางฟ้าคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเถอะจะไปพึ่งมดอ่ะจะไป วัดกำนันจะไปบ้านตู้เจ้าอีนออันนี้คือความในใจกำนันเนาะ อันก็เลยว่าอยากให้ฟังความในใจนางฟ้าโมนี่ว่าอยากจะบอกอะอย่างให้เพิ่นได้ฮับได้หู้พอง มาเดี๋ยวนี้ไผจะอาสาอู้ก่อนดีเจ้า ตอนนี้ไผตอบเขาก็จะต้องเรียงตามลำดับเนาะเรียงมาเรียงลำดับ ลำดับลำดับก่อนละพี่น้องเอาหมายเลขหนึ่งเลยเนาะ มาพิธีกรเพี้ยนแต่หมายเลขหนึ่งอยู่ตั้งเพศมาเดี๋ยวหมายเลขหนึ่งอยู่ตั้งก้นน่ะ แกงปลารสใส่มะขามป้อมเนาะส้มฟัง <laughs> โอ้อาชีพดีขนาดนักไม่เลี้ยงนะ <laughs> เจ้าตอนนี้ก็บ่อยากจะใจกำมาสัมผัสเนาะ จะบ่ใจลงตัวเองแล้วนะเพราะว่ามีเสียงชมมาประมาณ10 เสียงนี่บอกว่าโฆษกงามกว่าอีแน่ <laughs> ทวนคำถามนะคะนางฟ้าทั้งหลาย อยากทราบความในใจของนางฟ้าเพราะปกติอย่างที่บอกว่าเราแต่งตัวสวยสวยเราก็มาบอกเราว่าบ่มีละยกเลิกไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเตรียมตัวอยากมีส่วนร่วมมีความรู้สึกอยากไปยะด้วยใจแต่ทำไมถึงมาสกัดกั้นบทบาทของฉันนี่แน่หรือว่าความบ่ยุติธรรมมีในสังคม จะหันได้ว่าเวลาเขาไปห้องน้ำเนาะมันจะมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแต่ทำไมห้องน้ำนางฟ้าติดใจกับปกทอีหยังบ่มีอีแน่เนาะก็เลยไขหู้ความในใจของนางฟ้าทั้งหลายว่ามีอะไร ให้ฮับหู้ของกอ เอาหมายเลขหนึ่งก่อนเลยนะเจ้าเนาะ พัดลมคนนี้กับเป่าชากบ่ได้ยังบ่เป่าคนงามเข้าห้องแล้วนี่ ละจ่อยน้อยดู
เจ้าขอบคุณเจ้าสำหรับน้องนะเจ้าก่อนอื่นนี่จะถามว่าเลือดของสาวเพศสองกับเลือดของคนธรรมดาสีเดียวกันก็เจ้า
สีเดียวกันไหมคะสาวประเภทสองกับคนธรรมดาสีเหมือนกันไหมคะ ตอบไม่ได้
ถ้าคนเฮาเลือดสีเดียวกันแล้วเป็นอย่างเขาต้องกีดกัน ทางสังคม ทางจิตใจ๋กั๋นตวยเจ้า ขอบคุณเจ้า
อ๋อ กรรมการคะ ได้ยินไหมคะ เมื่อกี้เขาถามบอกว่า คนทั่วไปกับสาวประเภทสองเนี่ยเลือดสีเดียวกันไหมคะ ได้ยินไหมคะ ไม่แน่ใจก็ไม่ได้ยิน หน้าก็ไม่หัน งั้นหันหน้าไปหากรรมการหน่อยทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดขวาหัน เออ แล้วถ้าจะให้ดี เดินโชว์ให้ดูอีกสักรอบดีไหมคะ อ๋อ อ๋อ เฉียงเฉียง อ่ะ ทั้งหมดหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ต้ม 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 นะคะ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้หันข้างๆ ห้องจะได้ฮู้ว่างามบ่งามบ่คือ อันนี้หมายเลข 1 บอกความในใจกำนันไปแล้ว เขาถามบอกว่า คนทั่วไปกับสาวประเภทสองสีเดียวกันไหม ตอบเขาก็ได้ เดี๋ยวบ้านไหนส่งเข้า